เรือลำนี้ยาวสามวากับห้าศอก เรือผีหลอกชื่อโบราณนานหนักหนา ไม่หลอกคนแต่มีไว้ใช้หลอกปลา ปลาผวาใช้ได้ดีในที่ตื้น ด้านหนึ่งเป็นกระดานขาวยาวสี่วา ใช้ลากลาไปในน้ำยามดึกดื่น อีกด้านหนึ่งเป็นแผงตะแคงยืน ยาวเป็นผืนเป็นตาข่ายก่ายกันไว้ พายเรือไปอย่างช้าๆเวลาดึก ปลารู้สึกตื่นตระหนกและตกใจ จึงกระโดดโลดไปทั้งไกลใกล้ ปลาไวใสโดดลุกลนชนตาข่าย เด้งตกลงตรงกลางเรือเชื่อหรือไม่ เพราะตกใจจึงโดดมาหาความตาย ปลาตัวเล็กโดดสอดลอดตาข่าย พ้นความตายเพราะตัวเล็กยังเด็กเอ่ย สวัสดีครับที่นี่พิพิธภัณฑ์มีชีวิตค่ายวิทยาศาสตร์พื้นบ้านตำบลท่าไม้อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับอุปกรณ์ในการจับปลาคือเรือผีหลอกนะครับ เรือผีหลอกลำนี้มีความยาวตลอดลำนะครับก็ยาวอยู่ที่เก้าเมตรนะครับ ถ้าเป็นหน่วยวัดทางทางไทยนะครับก็คือสี่วากับสองศอกนะครับหรือถ้าเป็น ทอนจำนวนลงมาคือสามวากับหกศอกนะครับเรือผีหลอกลำนี้นะครับเป็นเรือที่ อยู่ในแม่น้ำท่าจีนอยู่ที่ตำบลท่าไม้ใช้ในการจับปลานะครับ ความกว้างของเรือนี้ครับห้าสิบเซนติเมตร นะครับ ทางด้านท้ายครับตอนนี้ด้านท้ายข้างนั้นคือด้านหัวเรือนะครับทางด้านท้ายนี้จะประกอบไปด้วยหลักนะฮะหลักแจวนะครับแล้วก็มีแจวสำหรับที่จะแจวพาเรือผีหลอกลำนี้ออกไปนะครับหรือถ้าเป็นกรณีที่ต้องเดินทางไกลๆก็จะใช้เครื่องเครื่องยนต์ขนาดห้าแรงม้าหรือว่าหกแรงม้าประมาณนั้นนะครับติดตั้งอยู่บริเวณท้ายเรือนะครับจะมีแท่นติดอยู่นะครับแท่นนี้ก็เป็นแท่นดั้งเดิมที่ติดมากับเรือและขณะเดียวกันนะครับก็จะมีพาย พายนี้ก็ใช้สำหรับในการพาย เพื่อที่จะไล่ปลาด้วยแล้วก็พายเรือด้วยนะครับพายนี่จะทาสีขาวนะครับทาสีขาวดูว่าใบพายนี่สีขาวแล้วแจวเองก็สีขาวเหมือนกันนะครับส่วนที่เป็นใบใบแจวนะครับ เรือลำนี้นะครับ ทางด้านขวามือนะฮะทางด้านขวามือนะครับ ด้านขวามือด้านนี้นะครับก็จะทำเป็นไม้กระดานนะฮะลาดเอียงลงมาประมาณสี่สิบห้าองศาจากลำเรือความยาวก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตร ไม้กระดานแผ่นนี้นะครับแต่เดิมนั้นเป็นไม้สักนะครับสามารถที่จะปรับยกขึ้นไปข้างบนได้เป็นท่อนๆเป็น สามสี่ ท่อนเรียงขึ้นไปนะครับผมได้มาดัดแปลงให้เป็นลักษณะของติดตั้งถาวรโดยใช้เหล็กนะเป็นการดัดแปลงนะครับแล้วใช้ไม้ยางนะฮะตีนะฮะเป็นแผ่นยาวลงไปแล้วทาด้วยสีขาว นะฮะทำไมต้องสีขาวเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับแล้วส่วนทางด้าน ซ้ายมือเนี่ยครับทางซ้ายของเรือนั้นจะเป็นตะแกรงนะครับเป็นไม้หรือเหล็กก็ได้ครับที่ยกสูงขึ้นไปประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรแล้วกรุด้วยตะข่ายนะครับตะข่ายนี้ก็จะมีขนาด ถี่ห่างแล้วแต่ความประสงค์ของ ของของเจ้าของเรือในการที่จะจับปลานะครับ ในการใช้งานนั้นนะครับเขาก็จะมี ลักษณะที่ว่าเป็นไม้นะฮะ ไม้เรือตัวเรือเองก็จะมีไม้ขวางอยู่เป็นระยะห่างประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตรเป็นระยะไป แล้วก็จะมีกรงเรือแล้วก็มีกระทงเรือนะฮะ เพื่อให้เกิดความแข็งแรงของตัวเรือนะครับ ในการใช้งานเขาก็จะมี กิ่งไม้โดยเฉพาะเป็น ใบของต้นมะพร้าวที่ตัดออกมานะครับแล้วผ่าซีกนะครับเอาส่วนที่เป็นก้านทิ้งไปเอาส่วนที่เป็นใบผ่าซีกแล้วคลุมไปบนเรือ ใบนี้ป้องกันไม่ให้ปลากระโดดออกจากเรือนะครับเวลาใช้งานนะครับเรือลำนี้ก็จะ วิ่ง วิ่งไปแล่นไปตรงจุดที่ชาวประมงนั้นต้องการที่จะหาปลาพอถึงจุดเดิมแล้วนะจุดที่จะหาปลาแล้วนะครับชาวประมงก็ก็จะค่อยๆพายเรือโดยให้ทางด้านขวาที่มีกระดานเรืออยู่นี่นะครับที่มีกระดานขาวๆอยู่นี่นะครับลากลาไปกับชายฝั่ง นะครับส่วนทางด้านนี้ก็อยู่ด้านนอกฝั่งคือถ้าเรือวิ่งอย่างนี้นะครับในการหาปลาด้านนี้คือ บริเวณกลางแม่น้ำหรือกลางคลองส่วนนี้คือบริเวณตลิ่งนะครับ เรือลำนี้มีความยาวขนาดเก้าเมตรนั้น ที่จะใช้ในการจับปลาได้สถานที่แห่งนั้นจะต้องเป็นแม่น้ำหรือคลองขนาดที่ใหญ่นะครับเพราะความยาวของเรือก็ดีนะครับแล้วก็ลักษณะของเรือก็ดีนั้นจะต้องใช้สำหรับ คลองหรือแม่น้ำที่ตรงนะฮะและมีขนาดใหญ่นะครับและเวลาในเวลาจับปลานั้นเขาจะจับปลาในเวลาที่น้ำ ลดลงไปนะฮะลดลงไปโดยเฉพาะในเวลากลางคืนนะครับเมื่อน้ำมันลดลงไปแล้วเนี่ยนะครับ ปลาก็จะไปพักผ่อนหรือนอนอยู่ตามชายเลน ตามริมฝั่งแม่น้ำนะครับ ในฝั่งแม่น้ำตามหน้าดินนะครับนะเมื่อเรือลำนี้วิ่งไปนะครับ ชาวประมงก็จะใช้พายเนี่ยครับตีน้ำนะให้เกิดแรงสั่นสะเทือนปลาตกใจซึ่งปลาตกใจนั้นแต่เดิมใช่ไหมครับปลาอยู่ด้านฝั่งนี้ แล้วก็เป็นตลิ่ง พอปลาตกใจก็จะกระโดดธรรมชาติของปลาเวลาจะกระโดดนั้นก็จะกระโดดออกไปยังส่วนที่เป็นน้ำลึกก็ออกไปทางด้านของแม่น้ำหรือกลางคลองนะครับเมื่อโดดออกไปแล้วนะครับปลาก็จะชนกับตาข่าย พอชนกับตาข่ายเสร็จแล้วปลาก็จะล่วงตกมาในเรือ หรือบางตัวอาจจะกระโดดข้ามตาข่ายไปก็รอดพ้นไปหรือบางตัวชนเข้าไปตาข่ายแล้วก็เด้งกลับ กับหล่นลงมาพ้นเรือทางด้านนี้ก็มีนะครับ ปลาที่จับได้ก็มีหลากหลายชนิดนะครับเช่นปลาดุกก็มีนะครับปลาช่อนปลาไหลก็มีนะครับแล้วก็มีกุ้งด้วยนะครับหลากหลายชนิดมากเลยครับนะปลาตะเพียนปลากระสูบนี่เป็นเรื่องธรรมดาเลยนะครับปลาซิวก็มีครับ แล้วก็ปลากระทุงเหวนะครับเป็นปลาเข็มตัวใหญ่นะครับ ก็ได้เต็มลำเรือนะฮะจากนั้นชาวประมงก็จะกลับนะ ลักษณะของเรือผีหลอกนั้นมันบ่งบอกถึงว่าบริเวณสถานที่แห่งนั้นมีลักษณะภูมิประเทศอย่างไรนะครับเรือนี้เป็นลักษณะที่เรือยาวมีความสวยงามแล้วก็บางนะครับไม่หนา ก็แสดงว่า ท้องน้ำบริเวณนั้นจะต้องเป็นท้องน้ำที่มีความ ตลิ่งตรงนะครับเป็นแนวตรงนะฮะและขณะเดียวกันก็มีคลื่นลมที่ไม่แรงนัก ถ้าคลื่นลมแรงนะครับก็จะพัดให้เรือพลิกคว่ำได้นะฮะพลิกง่ายเพราะคว่ำง่ายนะครับเรือพวกนี้นะครับ เรือลำนี้ก็ ใช้จับปลาในแม่น้ำท่าจีนผมเห็นตั้งแต่ผมยังเป็นเด็กๆเลยนะครับอายุประมาณสักแปดเก้าขวบก็ พอจะจำความได้ก็เห็นแล้วนะครับว่าเจ้าของเรือซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับทางบ้านผมก็ห่างกันไม่เกินสามร้อยเมตรนะเขาก็จับปลาหาปลากันอยู่ในท้องท้องน้ำนี้นะครับ ปัจจุบันก็ไม่มีแล้วครับน้ำเน่าเสียหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการจับปลาด้วยเรือผีหลอกจึงเป็นภูมิปัญญาของ ชาวบ้านทั่วๆไปไม่ว่าจะเป็นแถวสมุทรสาครหรือทั่วประเทศก็จะเป็นลักษณะเช่นนี้ครับ ต่อไปเป็นช่วงของพิพิธธรรมนะครับพิพิธธรรมก็คือธรรมะเล็กๆน้อยๆจากพระไตรปิฎกนะครับ พุทธศาสนาไม่ได้บัญญัติห้ามมิให้ภิกษุ อุบาสกอุบาสิกา ภิกษุณีนะครับ ไม่ฉันเนื้อสัตว์นะครับ เพราะว่าพุทธศาสนาเกิดมาท่ามกลางของประชาชนชาวอินเดียที่ยังบริโภคเนื้อสัตว์อยู่ เพราะฉะนั้นธรรมะที่ ข้อห้ามหรือธรรมะที่ไปขัดกับความรู้สึกของประชาชน หรือวิถีของประชาชนนั้นย่อมไม่เป็นผลนะครับ แต่ในหลักธรรมทางพุทธศาสนานั้นมีลำดับขั้นตอนของการที่จะไม่เบียดเบียนสัตว์ ขั้นตอนข้อแรกเลยสำหรับอุบาสกอุบาสิกาก็คือศีลข้อหนึ่งครับ ไม่เบียดเบียนสัตว์นะครับ ศีลข้อหนึ่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการไม่เบียดเบียนสัตว์นั้นก็เริ่มตั้งแต่ไม่ไปทำร้ายไม่ไปกินเขาพวกนี้นะครับ ก็สามารถบรรลุธรรมเป็นลำดับสูงขึ้นไปเรื่อยๆได้นะครับ ในเรื่องของการไม่เบียดเบียนสัตว์นะครับ เป็นศีลของประชาชนทั่วไป สำหรับภิกษุนั้น ห้ามมิให้ภิกษุ ฉันอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์ไม่บริสุทธิ์ คำว่าไม่บริสุทธิ์ในที่นี้ก็หมายความว่า สงสัยเห็น ได้ยินว่าเขาจะฆ่าสัตว์ตัวนี้มาใส่บาตรเรามาให้เราฉัน เช่นได้ยินว่า ให้ฆ่าไก่ตัวนี้เพื่อที่จะใส่บาตรตอนเช้า หรือสั่งให้ลูกทำการฆ่าสัตว์ ฆ่าไก่เพื่อจะถวายพระสงฆ์ห้ามนะครับ หรือถ้ามีเหตุอันควรสงสัยว่า เขาจะทำเพื่อเราเจาะจงมาเพื่อจะให้ภิกษุฉันนะครับ อันนี้ก็ห้าม อย่างยกตัวอย่างเรื่องเรือผีหลอก ถ้าชาวประมง จะเอาเรือผีหลอกผ่านหน้าวัดไป นะแล้วเช้าขึ้นมา พระภิกษุนั้นก็ไปบิณฑบาต ชาวประมงนั้นก็ใส่กุ้ง กุ้งกำกาม กรณีนี้นะครับภิกษุสงสัยว่า กุ้งนั้นเกิดจากการที่ชาวประมงล่าและตัวเองภิกษุนั้นได้เห็นนะครับ อันนี้ก็ห้ามฉัน ห้ามฉันนะครับ แต่ไม่ได้ห้าม รับบิณฑบาตนะครับ สามารถเปิดบาตรแล้วรับได้ เพราะว่าถ้าไปห้ามมิให้รับบาตรก็จะเป็นการ ขัด ต่อเจตนารมณ์ของประชาชนที่เขาตั้งใจจะใส่บาตร เพราะธรรมะข้อนี้ศีลข้อนี้ไม่ได้เกี่ยวกับประชาชน รับมาได้ครับ แต่ห้ามฉันนะครับ ถ้าฉันเป็นอาบัตินะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของภิกษุเป็นเรื่องล้วนนะครับ แต่มีเนื้อสัตว์สิบประเภทนะครับ ห้ามภิกษุเปิดบาตรรับ แล้วก็ห้ามฉันด้วยนะครับ อันแรกเลยคือเนื้อมนุษย์นะฮะ เพราะว่ามันมีเรื่องเล่าขึ้นมานะครับ ผมคงข้ามไปก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนื้อมนุษย์นั้นนะฮะ อันที่สองคือเนื้อช้างกับเนื้อม้า เพราะว่าในสมัยโบราณนั้นช้างม้าเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมือง เป็นสัตว์ที่ป้องกันศึกสงคราม เป็นของพระมหากษัตริย์ เมื่อสัตว์เหล่านี้ตายไปแล้ว ประชาชนก็เอามากิน แล้วก็มาให้พระ พระก็ฉัน นะครับมีคนตำหนิพุทธองค์จึงสั่งห้ามไม่ให้ฉันเนื้อม้ากับเนื้อช้างเป็นสามแล้วนะครับ ต่อมาก็อีกสองตัวนะครับก็คือสุนัขกับงูห้ามฉันนะครับห้ามรับบาตรด้วยนะครับห้ามเปิดบาตรรับนะครับเพราะว่าสัตว์สองสิ่งนี้เป็นสัตว์ที่ชาวบ้านเขารังเกียจนะครับถ้าภิกษุไปฉันในขณะที่ชาวบ้านเขารังเกียจสัตว์อยู่นี้ครับก็จะได้รับคำติฉินนินทา ต่อมาก็มีอีกสี่ประเภทนะครับก็คือเสือเหลือง เสือดาว นะครับเสือโคร่งและก็หมี นะครับเช่นเดียวกันครับเพราะว่าสัตว์เหล่านี้ถ้ารับบิณฑบาตมาแล้วฉันเข้าไป สัตว์เหล่านี้มีกลิ่นเฉพาะตัว นะ กลิ่นของมันนั้นจะทำให้สัตว์อื่นนั้นเข้ามารบกวน ถ้ามีกลิ่นเสือ อยู่ในร่างกายของภิกษุ นะครับก็จะมีเสือตัวอื่นเข้ามาป้วนเปี้ยนในขณะที่ภิกษุนั้นอยู่ธุดงค์ในป่า นะเมื่อก่อนนี้ป่ากับบ้านก็ไม่ได้ห่างกันมากนักนะครับก็อยู่ใกล้กันนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการข้อห้าม มิให้ทำเช่นนั้นเห็นไหมครับว่าข้อห้ามในพุทธศาสนานั้นจะเป็นข้อห้ามที่ค่อนข้างจะมีหลักการและเหตุผลอยู่พอสมควรเลยนะครับในเรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับ คราวนี้มาดูต่อว่าในเรื่องของการ เกี่ยวกับเนื้อสัตว์นั้น ถ้าจะมีข้อห้ามที่เกี่ยวกับห้ามฉันอะไรอีกโดยที่มันไม่ได้อยู่ในพระวินัยนั้นนะครับก็สามารถจะเพิ่มเติมได้ เป็นข้อตกลงของคณะสงฆ์ ซึ่งมันจะอยู่ในเรื่องของมหาประเทศสี่ แต่ในขณะนี้ก็ยังยังไม่มีเพิ่มนะครับ มหาประเทศสี่นั้นเป็นอย่างไรจะได้อธิบายในวันหลังต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ